สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจ Zoom Rayong ผมน้องปี๊ด Zoom Rayong 012 ตรวจสอบอุบัติเหตุ ปั๊มเหลืองก่อนถึงป่ายางเนินกระบก นะครับก่อนถึงป่ายางกระบก ถนน ปลวกแดงมุ่งหน้า LG ครับผมนะครับในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับผมตอนนี้012กำลัง ออกตรวจสอบอุบัติเหตุนะครับ มีอุบัติเหตุบนถนน ปลวกแดงมุ่งหน้า LG ปั๊มเหลืองป่ายางเนินกระบกนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกครับผมช่วงนี้ฝนตก เพราะนั้นแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านนะครับใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับผมใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับเนื่องจากฝนตกในเขตอำเภอปลวกแดงนะครับผม ฝนตกในเขตอำเภอปลวกแดงนะครับ แฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับผมตอนนี้ตรวจสอบอุบัติเหตุนะครับหน้าปั๊มเหลืองป่ายางเนินกระบกนะครับผมหน้าปั๊มเหลืองป่ายางเนินกระบก ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับตอนนี้ กู้ภัยปลวกแดงถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับกู้ภัยปลวกแดงถึงที่เกิดเหตุแล้ว นะครับ ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับอุ้ยตกน้ำ นะครับ เดี๋ยวตรวจสอบผู้ได้รับบาดเจ็บนิดนึงครับผม ขอบคุณแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กู้ภัยปลวกแดงด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงทุกจุดทุกนายนะครับตอนนี้ผมถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับรถอะไรกับรถอะไรพี่ รถอะไรกับรถอะไร
มอไซค์กับมอไซค์
อ๋อเป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์นะครับผู้หญิงท้องเหรอ
ย้อนสอนย้อนสอนผู้หญิงท้อง
ผู้หญิงท้องกี่เดือน
ยังไม่ได้ถามเขาเลย
เหรอผู้หญิงนะครับผู้หญิงได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุท้องนะครับผมกำลังท้องอ่อนๆอยู่นะครับกำลังท้องอ่อนๆอยู่นะครับผมเป็นรถจักรยานยนต์คันไหนพี่คันไหน รถจักรยานยนต์คันไหน คันนี้ใช่ไหมครับคันนี้กับคันไหน ไม่กับคันไหนรถคันไหน ไม่ใช่ผมถามว่ารถคันไหนที่เกิดเหตุ โอเคคันนี้กับคันนี้หรือคันนี้กับคันนี้ คันนี้กับคันนี้โอเคครับผมน้องผู้หญิงเขาขี่รถคันไหนมา คันนี้เนาะโอเคครับผมแค่นั้นครับ ครับโอเคครับผมนะครับในที่เกิดเหตุเป็นรถจักรยานยนต์นะครับเวฟ แดงดำนะครับผมเวฟ เว็บไอแดงดำทะเบียน1กไก่ยอยักษ์ระยอง4787นะครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับเป็นน้องผู้หญิงตอนนี้กู้ภัยปลวกแดงกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับกู้ภัยปลวกแดงกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นมีผู้รับบาดเจ็บ2รายในที่เกิดเหตุนะครับ ส่วนน้องผู้หญิงท้องอ่อนๆนะครับผมท้องอ่อนๆอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับผมตอนนี้กู้ภัยปลวกแดงกำลังทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่นะครับ สำหรับแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนนเส้นปลวกแดงมุ่งหน้า LG หน้าปั๊มเหลืองนะครับหน้าปั๊มเหลืองป่ายางเนินกระบอกนะครับชะลอความเร็วนิดนึงนะครับผมในที่เกิดเหตุนะครับมีรถยนต์รถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์นะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายชาย1รายหญิง1รายส่วนน้องผู้หญิงกำลังท้องอ่อนๆนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ตอนนี้กู้ภัยปลวกแดงกำลังทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นช่วยเหลือน้องอยู่นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องนะครับเป็นกำลังใจให้น้อง นะครับผม ฝากถึงแฟนเพจ Zoom Rayong ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ณขณะนี้นะครับผมนะครับ ชะลอความเร็วนิดนึงนะครับผมขาเข้า มุ่งหน้า LG นะครับขาเข้ามุ่งหน้า LG มีอุบัติเหตุ ก่อนถึงปั๊มเหลืองป่ายางเนินกระบกนะครับผมชะลอความเร็วนิดนึงนะครับท่านจะมองเห็นแสงไฟวาบๆของเจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดงนะครับจะมองเห็นแสงไฟวาบๆของมูลนิธิกู้ภัยปลวกแดงอยู่นะครับมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์นะครับผมในที่เกิดเหตุมีผู้รับบาดเจ็บเป็น2รายนะครับชาย1รายหญิง1รายส่วนน้องผู้หญิงกำลังท้องอ่อนๆอยู่นะครับ น้องผู้หญิงกำลังท้องอ่อนๆอยู่นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับให้น้องปลอดภัยนะครับผม นะครับให้น้องและน้องในท้องปลอดภัยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยตอนนี้กู้ภัยปลวกแดงกำลังจะทำการเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผม ส่วนพี่ผู้ชายก็นะครับบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับพี่ผู้ชายบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับตอนนี้น้องกำลังจะ นำส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับโดยมูลนิธิกู้ภัยปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม พี่ครับน้องท้องกี่เดือนนะพี่
3 เดือน
3 เดือนเนาะท้องอ่อนๆอยู่เนาะเป็นกำลังใจให้นะพี่นะเป็นกำลังใจให้ครับปลอดภัยปลอดภัยนะครับ ตอนพี่ไปกับแฟนเลยพี่ไปกับแฟนเลย นะครับตอนนี้เป็นกำลังใจให้น้องนะครับเบื้องต้นแฟนของน้องบอกว่าน้องเพิ่งท้องได้3 เดือนนะครับท้องอ่อนๆนะครับท้องอ่อนๆอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสำหรับแฟนเพจ Zoom Rayong ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ณขณะนี้นะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับหยุดรถสักครู่นะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางให้กู้ชีพกู้ภัยปลวกแดงนำตัว น้องที่กำลังท้อง3 เดือนนะครับผมท้องอยู่3 เดือนท้องอ่อนๆได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์เบรกรถหน่อยพี่ นะครับชนกับรถจักรยานยนต์นะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ ขาด้านขวาผิด มีอาการปวดนะครับขาด้านขวามีอาการปวดแต่น้องท้อง3 เดือนนะครับผมน้องท้อง3 เดือนนะครับ หลบหลีกเส้นทางนะครับหยุดรถสักครู่นะครับหยุดรถสักครู่นะครับผมสำหรับแฟนเพจ Zoom Rayong ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ณขณะนี้นะครับหยุดรถสักครู่นะครับให้น้อง ได้นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลปลวกแดงก่อนนะครับให้น้องนำส่งโรงพยาบาลปลวกแดงก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมตอนนี้กู้ภัยปลวกแดงกำลัง นำตัวน้องที่ท้อง3 เดือนส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผมแฟนเพจ Zoom Rayong ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่แยกลุงอุ้ยณขณะนี้นะครับ หยุดรถสักครู่นะครับหยุดรถสักครู่เพื่อที่จะได้นำตัวน้อง ที่ท้อง3 เดือนนะครับส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับผมให้ได้อย่างปลอดภัยนะครับเป็นกำลังใจให้กู้ภัยปลวกแดงเป็นกำลังใจให้พลเมืองดีนะครับเป็นกำลังใจให้น้องและแฟนของน้องที่ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์อันนี้ยี่ห้ออะไรนะฮอนด้าเลยนะ ดีมเนาะนะครับชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าดีมนะครับทะเบียน1กไก่ต่อเต่าระยอง8994นะครับฮอนด้าดีมสีอะไรสีดำเนาะ สีดำครับผมนะครับ ในที่เกิดเหตุ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายชาย1รายหญิง1รายส่วนน้องผู้หญิงกำลังท้อง3เดือนนะครับผมน้องผู้หญิงกำลังท้อง3เดือนนะครับแฟนเพจ Zoom Rayong ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ข้างหน้านี้นะครับผมใช้รถ ใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับผมนะครับเนื่องจากฝนตกถนนลื่นนะครับ
ย้ำนะครับ 098
ตอนนี้นะครับตอนนี้น้องที่ประสบอุบัติเหตุท้อง3เดือนส่งถึงโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับผมขอให้น้องปลอดภัยและน้องในท้องต้องปลอดภัยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกจุดทุกนายนะครับผมที่ออกช่วย เหลือผู้ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้นะครับผมน้องปี๊ด Zoom Rayong 012 รายงานบนถนนปลวกแดงมุ่งหน้า LG หน้าปั๊มเหลืองป่ายางเนินกระบกขอบคุณพลเมืองดีขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยทุกจุดทุกนายนะครับกู้ภัยปลวกแดง น้องปี๊ด Zoom Rayong 012 รายงาน สวัสดีครับ
เดี๋ยวส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแอดมินนะ